เริ่มได้เลยนะครับผม เริ่มได้เลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนตั้งจุด
มันก็วายเนาะตัวเองเนี่ยเขาไปเจอกระเป๋าเนี่ยมาเนี่ยมันก็ดีโนซัมเมอร์
เออ
เนี่ยตัวเองสวยดีนะแต่ก็ไม่ได้อยากได้หรอกเนี่ยอะไรประมาณนี้
นั่น โอเคโอเค
ไม่อยากได้เลย
ตัวเองเนี่ยกระเป๋าในเน็ตอะสวยมากเลยตัวเอง
สวย
เนี่ยมันตั้งหลายช่องเราไม่อยากได้ตัวเอง
ไม่อยากได้
วันเกิดก็ยังถึงไงอีก16 วันเนี่ยไม่ต้องซื้อมาให้ตัวเองต้องซื้อมาให้นะโกรธมากด้วย
ก็ได้ก็ได้
เห็นแค่ตอนนี้ตัวเองเห็นไหมว่ามันสวยแค่ไหนอะ
ก็สวยนะ
เห็นไหมแก เห็นไหมให้เลย เห็นไหมตัวเอง
ก็สวยแต่ตัวเองไม่อยากได้ใช่ไหม
สรุปจะซื้อให้หรือไม่ซื้อให้
ก็ตัวเองบอกว่ามันไม่สวย
มันต้องซื้อมา สรุปจะซื้อไม่ซื้อ
แล้วตัวเองอยากได้ไหม
ไม่อยากได้ก็บอกว่าไม่อยากได้
เขาก็ไม่ซื้อไง
เจนต้องซื้อนี่ต้องการ จบได้เจนที่อายเวิร์อายชาวบ้าน